สวัสดีครับ นี่คือ SCI-Indy เรื่องราวความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ถ้าพูดถึงช็อกโกแลตอาจจะเป็นของหวานที่ถูกใจหลาย ๆ คน แต่รู้หรือไม่ครับว่าช็อกโกแลตอาจทำให้สุนัขตายได้
กาแฟได้แล้วค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เองไม่ต้องไม่ต้อง คือกาแฟได้แล้วครับและช่วงนี้เนี่ยร้านเรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับคือสั่งกาแฟเนี่ยแถมช็อกโกแลตให้กับน้องหมาด้วยนะครับ
ช็อกโกแลตไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้านจริงๆครับ
เขาไม่ได้เกรงใจพี่ แต่หมาตัวเล็กๆเนี่ยมันกินช็อกโกแลตได้ที่ไหนล่ะ
สุนัขไม่ควรกินช็อกโกแลตจริงหรือ
ในช็อกโกแลตนะครับมีสารชื่อว่าทีโอโบมีนนะครับถ้าในช็อกโกแลตดำก็จะมีสารพวกนี้อยู่ค่อนข้างสูงมากเลยครับสารนี้จะออกฤทธิ์ทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่านะครับแต่ว่าระบบขับถ่ายระบบประสาทของสุนัขเขาเนี่ยไม่สามารถกำจัดสารนี้ได้ดีเท่ากับของพวกเรานะครับถ้าเกิดสุนัขได้รับสารนี้ในปริมาณมากเกินไปจะทำให้สุนัขหัวใจเต้นเร็วกระวนกระวายฉี่บ่อยท้องเสียและอาจจะถึงขั้นช็อกตายได้เลยนะครับ
สัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆอย่างแมวแล้วก็นกเนี่ยก็กินช็อกโกแลตไม่ได้เหมือนกัน
งั้นแสดงว่าถ้าพี่เป็นคนนี้พี่ก็กินได้ใช่ไหม
อืมถ้าพี่เป็นคน
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี